สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องหยกสาวบ้านทุ่งค่ะ มื้อนี้หยกสาวบ้านทุ่งบ่มีหยังหลายดอกค่ะ พามาเฮ็ดยำไส้กรอกค่ะ ยำไส้กรอกเยอรมัน เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆค่ะ วัตถุดิบเฮาก็บ่มีหยังหลายมากมายค่ะ มีวุ้นเส้น มีหมูสับ มีไส้กรอก มีผงนัว มีรสดี มีน้ำตาลเคี่ยว น้ำปลา น้ำปลาร้า พริกเฮาก็ตำไว้แล้วนะคะ หอมซอย ผักชี หอมแดงซอย เขือเทศ มะนาวเพิ่มความเปรี้ยวค่ะ มีแค่นี้ละค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ ไปเฮ็ดนำกันเลยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง น้ำเฮาเดือดได้ที่แล้วนะคะ ใส่หมูสับลงไปรวนก่อนเลยค่ะ หมูหมูเดือดได้ที่แล้วนะพี่น้อง โอ้ใส่รสดีลงไปค่ะ ค่ะพี่น้อง เรามาเริ่มต้นยำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใส่พริกลงไปก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ น้ำตาลเคี่ยวค่ะ ใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผงนัวค่ะ เสร็จแล้วคน คนน้ำยำเฮาให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากบีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ เอาเปรี้ยวๆเลยนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะพี่น้อง น้ำยำเฮาได้ที่เฮาก็ใส่ หมูสับลงไปเลยค่ะ หลังจากหั่นตามด้วยไส้กรอกค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ หอมซอย ผักชีค่ะ อื้อหือเป็นตาแซ่บพี่น้อง สีสันมาแล้วค่ะ ก็ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นที่เราลวกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ อืมเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆค่ะ ใส่วัตถุดิบตามที่เฮามีเนาะ เอาล่ะค่ะ ยำวุ้นเส้นของเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ยำวุ้นเส้นก็เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ยำไส้กรอกวุ้นเส้นก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ค่ะพี่น้อง ยำไส้กรอกเยอรมันเฮาก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ อืม ยำไส้กรอกเยอรมันเน้นๆเลยพี่น้องสีสัน ตาแซ่บแฮงค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ ผักเฮาก็บ่มีอิหยังหลายดอกค่ะ ผักสลัดกับผักกาดขาวค่ะ กินแกล้ม มาค่ะ คำแรก ไส้กรอกเยอรมันแน่นๆเนาะค่ะ อืม แซ่บ มาพี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ นี่ค่ะ เขือเทศสีดา เอาละค่ะพี่น้อง หมดแล้วค่ะ คลิปนี้หยกสาวบ้านทุ่งก็จะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ยำไส้กรอกเยอรมันแซ่บๆค่ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ